สบายดี สวัสดี คุณสหัส สหัสคุยกับเพื่อนอยู่ มื้อนี้ออนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาผัดข้าวเนาะ หลังจากห่างหายกับการเข้าครัวเป็นหลายมื้อหลายเว็นเนาะ เฮาสิมาผัดข้าวให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีเมนูข้าวผัดไก่นะคะ มันเป็นเมนูที่ง่ายๆ สบายตามสไตล์เราเองนะคะ เราก็ทำไปเนาะ อันนี้ก็คือทำให้ลูกนายจ้างที่ทำงานอยู่โรงงานเนาะ เราก็จะทำหกกล่องทุกวันเนาะ ยกเว้นวันอาทิตย์เราก็จะไม่ได้ทำเนาะ บางวันก็ออนก็จะมีแกงเทโพ ผัดแกงเทโพ แล้วก็ผัดพริกแกง ผัดกะเพรา แล้วแต่เนาะ เราก็สลับกันไปนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวออนจะพาทุกคนไปดูวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นั่นเองเนาะ นี่ก็คือผักนะ กระเทียม มีมะเขือเทศ หอม ผักบัวเนาะ ภาษาลาวเอิ้นผักบัวเนาะ นี่ก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักคะน้าเนาะ เจ้านายเราชอบหั่นเล็กๆ จะได้กินสบาย แกบอกงี้นะคะ อันนี้มือเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือไข่ ไข่ของเรานี่เป็นไข่ผสม เพราะว่าหมดแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ห้าฟอง อันนี้ก็คือไก่ที่เราหมักเรียบร้อยนะคะ เนื้อไก่ที่หมักนุ่มแล้วก็หอม เอาไว้สำหรับผัดกระเทียม ผัดผัก ผัดอะไรเราก็ใส่อันนี้ได้ หรือว่าผัดมาม่าเนาะ เราก็ใส่อันนี้ไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเตรียมผัดกันแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้เตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะ นี่ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมหม้อกระทะแล้วนะคะ ใจกลางมันก็ไฟไหม้ไปนิดนึง <laughs> เมื่อบางคนก็เดี๋ยวออนยังไม่ได้ซื้อนะเลยทุกคน เพราะว่าออนได้ทิ้งไปแล้วนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นออนเย็บเอง <laughs> เย็บเอง เย็บเองแล้วมันขาดมันพังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาถิ่มแล้วเนาะ ก็เลยบ่ทันได้ซื้อผ้ากันเปื้อนใหม่เนาะพี่น้อง บ่เป็นหยัง เฮาผัดในเฮือน เจ้านายเฮาก็โอเค เฮาก็โอเคเนาะ ขอแค่เราล้างผักให้มันสะอาดก็โอเคแล้ว เดี๋ยวออนก็จะผัดเป็นสองเทื่อนะคะทุกคน ผัดสองครั้งนั่นเอง เพราะว่ามันหลาย ว้าวยาวใจหาย หม้อตัวนั้นก็เลยเอาไป ถ้าออนผัดสองครั้งก็คือ ตอนเย็นก็กินนี้พอดี ไม่ต้องทำอะไร ใส่กระเทียมลงไปผัดหอมๆ เลยค่ะ เดี๋ยวออนจะเอาไข่ไปตอก มากระเทียมก็เกือบไหม้ เราก็จะเอาไก่ลงไป
เราก็ใส่ไข่ลงไปครึ่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราจะผัดสองครั้งนั่นเองค่ะ หลังจากผัดไก่กับไข่ได้ที่แล้วเนาะ เราก็ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักคะน้านั่นเองนะคะ ใส่ตามใจชอบเลย ใส่ลงไปแล้วก็ผัด แล้วก็ขยี้แบบ ขยี้ให้ข้าวมันแตกนะคะทุกคน อร่อยมาก แต่ว่าหม้อกระทะนี้มันไม่ค่อยดีค่ะ ออนให้เจ้านายซื้อมาให้ใหม่อยู่เนาะ นี่เราก็เอาข้าวลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ออนหุงเอาไว้สำหรับผัดโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะผัดข้าวเราต้องใช้ข้าวที่มันแข็งนิดนึงเนาะ มันจะอร่อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ออนก็จะบี้ข้าวให้มันแตกอีก เปิดไฟแรงๆ เลย ข้าวเราจะได้ตีแบบว่าตีกับกระทะมันจะหอมนะทุกคน เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ช้อนตักเรามันหาย นี่ก็คือผงรสดีหมู ใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสฝาเขียว หอมอร่อย ประมาณนี้ โรยท้ายด้วยต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมๆ ออกมาจากข้าวผัดของเราและพริกไทยป่นนะคะ
เสร็จแล้วหนึ่งหม้อนะคะทุกคน นี่ น่ากินบ่ เหลืออีกหม้อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะหาที่ใส่ก่อน ตอนนี้เราก็มาทำหม้อสองกันนะคะ อยากกินอะไร อยากให้ทำเมนูอะไรสั่งมาได้ เผื่อเราจะทำให้ได้นะคะ แล้วก็เปิดไฟนะ ดิฉันลืมเปิด เดี๋ยวดิฉันหาฝาก่อน หลังจากเปิดไฟหม้อฮ้อนแล้วเราก็ใส่ผักเทียมลงไปนะคะ โอ้ my god หลังจากนั้นเราก็ใส่ไก่เอกเอกลงไป ฝาเราไปไหน เราได้ 4 กล่องแล้ว ขาด2 กล่อง แล้วก็ผัดไว้ให้ กินตอนเย็นด้วย ง่ายๆ นี้มะเขือเทศหั่นแล้วเนาะใส่ไปเลย เพิ่มน้ำมันนิดนึง ก็จะเอาไข่ลง
บางทีมันก็บ่ตอบได้อันตัวกูเด้งเด้งเด้งขึ้นมา
ฮะ
แต่โฮมแต่มันบ่อัปเดต หั่นแล้วหอมมาโรยซะ บ่โรยหลายอันบ่
บ่ โรยข้าวคั่วก็พอแล้ว ก็ใส่ผักไปเลยเนาะ เดี๋ยวผักหมดสุกเนาะ ใส่ลงไป
เออที่น้องสบายใจ
ไอเฮ็ดตามสูตรข่อยนี่คือแบบว่า แซ่บเด้อพี่น้อง
ได้กินแค่ครั้งเดียวนะคะ สูตรประมาณว่า
สูตรไปเรื่อย
สูตรไปเรื่อยจำได้แค่ตอนที่ทำ ยกเลิกทำแล้วก็คือสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้หากินไม่ได้ง่ายๆนะคะ
เพราะว่าทำเทื่อเดียวก็จบ
ทำสูตรเดียวแล้วก็ลืมสูตรหาสูตรใหม่ ประมาณนั้นแหละ
น้ำตาล ບ່ວງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາມາໃສ່ເອີຍ.
ຄືບ່ວງນັ້ນ ຄືບ່ວງນັ້ນ ລືມມາແຕ່ຫັ້ນ.
รสดี น้ำตาล
แค่นี้พอ
อันนี้นะหอมเด้อ สำหรับผัดข้าว
เออ ปวดกันคอ ดิ้นหลาย คอตกหม้อ
คือนี่คือกันเลย
นอนบ่ค่อยหลับ พลิกไปพลิกมา ตื่นมาก็ระบม
ทีนี้เราก็จะ อันนี้ตีเข้าให้มันแตกนะ แล้
วก็เริ่มชิมของเฮา ไปแจใดมันต้อง
เหล้ามันจ่าอยู่หั่นแหละติ
เอ้ย แจใครแจมันนะคะ
กล่องแกง กล่องไม่ครบ
กล่องซื้อมา 3-4 โลก็บ่ครบ
บ่ สิเอากล่องแบบซองเดียวนะมึง
เออ อันนี้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปหากล่องมาใส่ก่อนนะคะ กล่องเรามันไม่ครบนะทุกคน เราก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่ไปซื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีกี่กล่อง ข้าวกล่องเราก็เสร็จแล้ว ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่น้ำซุป นี่ก็คือเอาไปโรงงานนั่นเอง ข้าวผัดก็เสร็จแล้วนะทุกคน หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็เจียวกระเทียม ล้างของเสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ ออนกะขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง กราบสบายดี สวัสดี กะอย่าลืมกดติดตามให้เด้อ เพื่อจะฮอด 10,000 ซับนำเขาเจ้า <laughs> แล้วก็ฝากกดติดตามคนนี้นำเด้อ คนนี้
ฝากกดติดตามนำ
คือเก่า หัสดี
หัสดีสาวลาวเด้อค่ะ
เดี๋ยวออนจะขึ้นให้เนาะ บางคลิปออนก็ขึ้น บางคลิปออนก็บ่ได้ขึ้น กะลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ สบายดี